หรือว่าไอ้เรื่องวุ่นวายที่มันเกิดในบ้านหลังนี้ เป็นเพราะว่าพ่อสินร่วมมือกับแม่อิ่ม
อีฉันเห็นคุณสินทำตัวแปลกๆอยู่ที่ท้ายเรือนแม่อิ่มเจ้าค่ะ
พาฉันไปดูหน่อยสิ
ทางนี้เจ้าค่ะคุณเดือน
นี่ พ่อสินเขามาหยุดดูอะไรแถวนี้แน่หรือนางบุหงา
จริงเจ้าค่ะ อีฉันเห็นคุณสินเดินวนไปวนมาแถวนี้ เหมือนหาอะไรสักอย่าง
แล้วพ่อสินเขามาหาอะไรอ่ะ หรือว่าไอ้เรื่องวุ่นวายที่มันเกิดในบ้านหลังนี้ เป็นเพราะว่าพ่อสินร่วมมือกับแม่อิ่ม
คุณสินดูเป็นคนดีนะเจ้าค่ะ ไม่น่าจะทำอะไรแบบนั้น
แม่อิ่มก็ดูเป็นคนดี ยิ่งดูเป็นคนดียิ่งไม่น่าไว้ใจ